เคครับผม สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องเบนซ์รถไถซิ่งครับ วันนี้นะครับ จะมาติดตั้งสปริงกาวานานะครับ สปริงนี้เป็นของกิติรัตน์สปริงซิ่งนะครับ ของพี่กิติรัตน์นะครับ ส่งมาให้นะครับ ราคาก็ยังไม่พูดถึงนะครับ ราคา เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับว่าใส่ใส่ยังไงนะครับสำหรับสปริงกาวานานะครับ ตัวนี้เป็นรอบ สามพันห้าร้อย นะครับ แกมี สามพันห้าร้อย กับ สี่พันห้าร้อย นะครับ แล้วแต่จะสั่งนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นสปริงตัวใหม่นะครับ รอบ สามพันห้าร้อย ครับ ของผมสั่งมานะครับ นี่เป็นตัวเดิมนะครับ ตัวเดิม ตัวเดิมที่ผมเพิ่งถอดออกนะครับ นี่ครับ นี่เป็นตัวเดิมนะครับ นี่ครับ ตัวเดิมก็จะอยู่แบบนี้นะครับ นี่ การถอดนะครับสำหรับการถอดก็ไม่ยากนะครับ การถอด การถอดแล้วก็คลายน็อตเบอร์สิบครับ ออกหนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัวนะครับ คลายออกหมดทุกตัวนะครับ แล้วก็ตรงคันเร่งนะครับ หรือตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้ก็ต้องคลายออกนะครับ คลายออกให้สุดนะครับ แล้วก็ดันคันเร่งนะครับ คือมันจะอยู่ในลักษณะนี้ใช่ไหมครับนี่ เวลาเอาออกนะครับ เวลาเอาออกก็ดัน ดันตัวนี้นี่ครับ ดันขาคันเร่งนี่ครับ ดันมาให้มันตรงนะครับ ดันมานิดนึงนะครับ ผลักมาฝั่งนี้นิดนึงนะครับ นี่ คือจะให้นี่ ส่วนนี้นะครับ นี่ มันจะมาประมาณนี้นะครับ นี่ มาประมาณนี้ คือมันอยู่ลักษณะนี้ใช่ไหมครับ คือให้ขาตัวนี้นี่ครับ มันลงมาตรงตรงนี้มันจะออกนะครับ นี่ มันจะตรงตรงนี้นะครับ คือเราต้องดันขาช่วยครับ ดันขาช่วยสักนิดนึงนะครับ มันก็จะออกนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นขานะครับ ขาคันเร่งนะครับ ขากาวนาครับ ตัวนี้เป็นสปริงตัวใหม่นะครับ นี่ สปริงตัวใหม่นะครับ เอามาแล้วนะครับ มันต้องตัดนิดนึงนะครับ คือตัดฝั่งนี้นี่ครับ ฝั่งที่เข้ากับ เข้ากับตัวนี้นะครับ ตัดออกนะครับ ตัดออกนิดนึงครับ ประมาณ ประมาณหนึ่งมิลนะครับ นี่ คือตัดออกนี่ครับ ประมาณหนึ่งมิลนะครับ ตัวนี้ผมตัดแล้วนะครับ นี่ผมตัดแล้วนะครับ นี่ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ ข้างนี้ก็ตัดตรงที่มันโค้งนะครับ ออกหนึ่งมิลเหมือนกันนะครับ จะได้เข้าได้ง่าย ๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการใส่กันเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่นะครับ การใส่ก็ไม่ยากนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นของเดิมนะครับ เราดูจากของเดิมเลยครับ นี่ ว่ามันงอมาแบบไหน ตัวนี้ก็อยู่แบบนี้ใช่ไหมครับ นี่ พออยู่แบบนี้นะครับ เราก็เกาะนะครับ เกาะสปริงใส่นะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับหนึ่งตัว นี่ครับจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ อยู่ในลักษณะลักษณะนี้นะครับ และตัวนี้นะครับก็สอดเข้าด้านในนะครับ แล้วก็เกาะเข้านะครับ คือมันจะเป็นสปริงสองตัวนะครับ นี่ครับคือมันจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับทั้งสองตัวนะครับ นี่ครับ นี่เป็นขาคันเร่งนะครับนี่ นี่ครับเมื่ออยู่ในลักษณะนี้แล้วนะครับมันจะใส่ยังไม่ได้นะครับอุปกรณ์ต่อไปของเรานะครับเป็นเชือกฟางนะครับเชือกฟางแล้วก็ เรามา ทำให้มันเล็กๆนะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อเราจะร้อยสปริงนะครับ ร้อยสปริงเข้าไปนะครับ นี่ครับก็มัดนะครับมัดใส่กับตัวใหญ่นะครับมันจะได้เข้าได้ง่ายๆนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ผมก็กำลังมัดนะครับ มัดใส่ตัวใหญ่นะครับ คือมัดตัวเล็กใส่ตัวใหญ่นะครับไม่ให้มัน หลุดหลุดออกจากกันนะครับ นี่ครับตอนนี้ นี่ครับจะได้ลักษณะนี้นะครับนี่ พอได้ลักษณะนี้แล้วนะครับก็มาใส่กันเลยนะครับ ก็จัด ให้มันเข้ารูปเข้าทรงสักนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะใส่นะครับการใส่ก็ ปลายเชือกเส้นนี้นะครับ สอดเข้าไปครับ กล้องครับเข้ามาครับ สอดเข้ามานะครับ นี่ครับ คือสอดให้มันมาฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสปริงของพี่กิติรัตน์นะครับไม่ใช่ของช่างชัดนะครับ กิติรัตน์สปริงซิ่งนะครับ ที่ Facebook ที่ เพื่อนๆพี่ๆน้าๆสั่งหนวดกุ้งไปนะครับนี่ครับมาแบบนี้ใช่ไหมครับนี่ พอมาแบบนี้แล้วเราก็ดึงดึงฝั่งนี้นะครับดึงเพื่อให้มันเข้านะครับ แล้วก็ กดกดลงนิดนึงนะครับ นี่ครับ ก็ประคองตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็กด นิดเดียวนะครับ กดนะครับแล้วก็เอาเข้าไปนะครับ มันเข้าอาจจะไม่ง่ายนะครับไม่ค่อยง่ายนะครับกล้าพูดได้เลยว่าไม่ค่อยง่าย ตอนออกนี่ออกออกง่ายนะครับตัวตอนเอาเข้านี่ออกยากหน่อยนะครับเพราะว่าสปริงมัน บางทีมัน ดึงไม่มานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมเอาเข้าก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายนะครับ นี่นะครับการใส่การใส่นะครับก็ กดตรงนี้นะครับให้มันตรงอย่างนี้นะครับ นี่นะครับให้มันตรงแบบนี้นะครับแล้วมันจะใส่ง่ายนะครับนี่มาดูตรงปลายนี้ครับ นี่ครับนี่ นี่คือ ใส่ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับนี่ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวรอกล้องโฟกัสก่อนนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับใส่ได้แล้วนะครับเราก็ เราก็เอาใส่เลยนะครับ นี่ครับ ก็ใส่เลยนะครับ ก็ ดึงดูนิดนึงนะครับ บางทีมันก็จะหลุดจากฝั่งนี้นะครับ ซึ่งผมเคยเจออยู่นะครับ นี่ครับ มันอาจจะมองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวไปดูตอนใส่เสร็จนะครับ นี่นะครับการเอาเข้านะครับก็ ให้ตัวเล็กกับตัวใหญ่มันเข้าอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ใส่ไม่ยากนะครับเดี๋ยวไปดูตอน ทดสอบกันเลยนะครับเดี๋ยวนะครับก่อนจะไปทดสอบนะครับมันต้องตั้งรอบใหม่นะครับนี่คือตัวนี้เราคลายออกมาแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นะครับนี่เสร็จเรียบร้อยครับมันก็จะแข็งแข็งนิดนึงนะครับเอาสตาร์ทเครื่อง บิดกุญแจซื้อบิดกุญแจ เดี๋ยวนะครับสตาร์ทเครื่องนะครับ บิดสตาร์ทเลย นี่นะครับนี่คือรอบเดินเบาของมันนะครับสปริงตัวนี้นะครับ รอบจัดครับ คือเราตั้งได้นะครับว่าจะเอาในระดับไหนนะครับแต่ตัวนี้แรงนะครับ แต่เดิมมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับรอบเดินเบานี่ครับ สังเกตได้เลยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับเราต้องตั้งขึ้นใหม่นะครับเพราะว่า สปริงมัน ก็แล้วแต่ชอบนะครับรอบนะครับ ตัวนี้ไม่มีผลต่อเครื่องยนต์นะครับไม่มีผลเสียต่อเครื่องยนต์นะครับ ผลดีก็คือว่า มันจะ คือเราเปิดแค่นี้นะครับมันก็เกี่ยวได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูรอบเครื่องนะครับผมขอตั้งเดินเบาสักนิดนึงนะครับ โอเคครับผมผมก็จะตั้งประมาณนี้นะครับนี่ตัวนี้ผมเอาสุดเลยนะครับ นี่ครับเอาสุดเลยนะครับคือผมไม่ให้มันเดินหอบนะครับ ใครจะทำเดินหอบก็แล้วแต่นะครับผมว่ามีผลเสียตามมานะครับแท่นเครื่องนะครับจะสึกเร็วกว่าเดิมนะครับถ้าตั้งเดินหอบนะครับ ตัวนี้ผมตั้งรอบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน หนึ่งพัน นะครับผมตั้งรอบอยู่ที่ หนึ่งพัน สำหรับตัวนี้ก็นี่ครับก็ตั้งตัวนี้เอานะครับ ตั้งเพื่อให้ได้รอบ หนึ่งพัน นะครับแล้วเราก็มาใส่สายคันเร่งนะครับตัวนี้เป็นกิฟนะครับลืมบอกนะครับ นี่ครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูรอบเครื่องนะครับหลังการใส่นะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามา ฟังเสียงกันเลยนะครับแล้วก็มาดูรอบเครื่องนะครับเดิมๆมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับเดิมๆเดิมๆจะอยู่ประมาณนี้นะครับตอนนี้ใส่สปริงเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูรอบเครื่องกันครับว่าจะได้ เร่งเยอะไหมนะครับไปดูกันเลยครับ นี้รอบเดินเบาผมตั้งอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ ตัวนี้นะครับมาดูนะครับดึงขึ้นนิดเดียวครับ ไป สองพัน แล้วครับ เร่งแค่นี้พอนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่ง ที่จะมาบอกกันนะครับ รถเกี่ยว ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับรถเกี่ยวทุกรุ่นนะครับที่มีเทอร์โบนะครับ ที่เป็นของคูโบต้านะครับไม่ควรเพิ่มน้ำมันนะครับถ้าใส่สปริงกาวนาเข้าไปนะครับ บูทมันจะเพิ่มนะครับก็เหมือนเราขับรถแช่บูทนานๆนะครับหลักการเดียวกันเลยนะครับ ผมก็จะได้ประมาณนี้ครับการเร่งก็ดูนะครับ สังเกตได้ว่ารอบมาไวกว่าปกตินะครับนี่นะครับตัวนี้รอบเครื่องตั้งอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับแต่เวลานะครับ แต่เวลาเราจะทำงานนะครับ เราต้อง ของผมตั้งไว้ หนึ่งพัน ใช่ไหมครับ ผมก็จะดันขึ้นมานิดนึงนะครับ เพื่อให้รอบเครื่องถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เพื่อ เพื่อปั๊มนะครับพวกปั๊มนี่มันจะไม่โหลดนะครับ แต่ถามว่าเวลาเกี่ยวนี่ใช้รอบเครื่องประมาณไหนก็ ก็สูงอยู่นะครับ ใส่เพื่อ เพื่อเราเร่งนิดเดียวนะครับคือเปิดน้ำมันนิดเดียวนะครับรอบเครื่องขึ้นนะครับรอบเครื่องขึ้นเร็วนะครับโอเคครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่ครับสังเกตได้นะครับว่า รอบมาไวกว่าปกตินะครับดู ดูฝั่งคันเร่งแล้วก็ดูรอบเครื่องนะครับประสานกันนะครับ โอเคครับผม โดยรวมนะครับ โดยรวมก็ โดยรวมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าหากสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Facebook ของพี่เขาไว้ให้นะครับ กิติรัตน์สปริงซิ่งนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ให้นะครับ แล้วก็บอกไปว่าเหมือนเดิมนะครับ บอกว่าช่องเบนซ์รถไถซิ่งแนะนำมานะครับ ถูกกว่า ถูกกว่า สามร้อย บาทแน่นอนครับ ราคารวมส่งนะครับ โอเคครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเบนซ์รถไถซิ่งด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ